เมียว เมียว ฝ่าบาทพระชายาได้รับเสื้อแล้วครับ พระองค์ชอบเสื้อผ้าพวกนี้มาก พอเห็นรูปภาพเหล่านี้ก็เลยรีบทำออกมาถูกต้องแล้วจริงๆ ไม่หรอก ฉันก็แค่ชอบคนที่ใส่พวกมันเท่านั้นเอง เครื่องแต่งกายมาถึงที่แล้วกองถ่ายละครก็เริ่มทำตามแผนที่วางไว้ เริ่มถ่ายภาพทิวทัศน์ ฉากเนี่ยเป็นฉากที่พระเอกกับนางเอกเจอกันครั้งแรก อยู่ๆม้าที่หลิวซานนั่งก็ไร้การควบคุมตอนที่ชนกับเด็กที่อยู่บนถนน เคก็เหาะมาช่วยเอาไว้ อืม แต่ละทีมเตรียมตัวจะเริ่มเดี๋ยวนี้ ฉันคืออาเฉิงเป็นผู้แสดงคนขับรถม้า นายควบคุมม้าเป็นไหม เออเธอถามถูกคนแล้วล่ะฉันเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบของชมรมขี่ม้าได้รางวัลที่หนึ่งเยอะแยะมากมายถ้าจะพูดเกี่ยวกับม้าไม่มีใครคุ้นเคยกับมันเท่าฉันแล้วล่ะ ผู้กำกับเลยเห็นสำคัญในฝีมือการขี่ม้าของฉันก็เลยเอาบทนี้ให้ฉันไม่ต้องกลัวนะ จากนี้รับรองเราจะต้องผ่านไปอย่างง่ายดายแน่ อ่าจะไปไหนแล้ว ก๊อกก๊อก เธอขึ้นรถไปตั้งแต่ตอนไหนกัน นายยังมัวแต่พูดทำซากอะไรรีบเข้าที่ เออครับ จากที่เก้าเทคสามครั้งที่หนึ่ง Action ยะ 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 เสียอยู่เตียน นายก้มลงได้ ยะ คลืดอี เอ๊ะอี เอ๊ะ ฟุบเออฟุบอีตึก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 ฟุบโอ้ <laughs> คนกลับมานี่จะได้ได้ดีทีเดียว โอ้อีกับกับอี แปลกจังมันเร็วเกินไป บอกก็หยุดเดี๋ยวนี้ เสียอยู่เตียนรีบลุกขึ้นเร็วก็ หืม ฟุบ อ้าช่วยด้วย ปัง ฟุบ ฟิว ฟุบ ฮะ ตุบ ฮี ยะ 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 อี เออ ฟุบ ฮะเฮ้ยเกือบไปแล้ว เสียยูเตียน เสียยูเตียนนายบาดเจ็บตรงไหนไหม ขอบคุณพระเจ้านายไม่เป็นอะไร ฟุบ ร้องไห้ออกมาเดี๋ยวก็ดีขึ้น ร้องไห้ในผ้านี้จะไม่มีคนเห็นหรอกนะ โจยุนอี้อบอุ่นมาก เธอคิดอย่างรอบคอบเสียยูเตียนตกใจไปหมดแล้ว พี่ครับ พี่อยู่นี่ ฟุบ ฮะ ฮะ พี่เสียหลาน พี่ครับ พี่อย่าจากผมไปไกลสิผมกลัว เออไม่คิดว่าเสี่ยยูเทียนจะเรียกเธอว่าพี่เสียหลาน เออ เออไม่มีคนสนใจตูบ้าง เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ตกลงนายทำอะไรของนาย ขี่ม้าเป็นไหม ครั้งแรก ครั้งแรกของชุมชนเล็ก ลูกพี่เมื่อกี้พี่เสียรันเท่มากๆเลย คุณรู้จักวิธีขี่ม้าด้วยเหรอ นิดหน่อยนะ มีอะไรที่ลูกพี่ทำไม่เป็นบ้างเนี่ย น่าเสียดายเมืองเมืองไม่อยู่ไม่มีใครร้องตะโกนด้วยกันกับฉันว่าสุดยอดจริงๆ ฮาชิว พี่เสียหรันเป็น super girl เด็กคนนี้สายตาแหลมคมคบด้วยได้ <laughs> ต้องเก็บความลับของสถานะพี่เธอมาปกป้องโลก พ่วงกลับเลยรีบมานี่เร็วเข้า ที่จริงเป็นเพราะก้อนหินมันหล่นมาก็เลยตกใจ แต่ว่าจากตอนที่มาตกใจถ่ายเอาไว้ได้เยี่ยมมากก็แค่เพิ่มจากที่ใครมาช่วยเสี่ยวยูเตียนก็พอแล้ว อืม วันนี้ยกเลิกจากของเสี่ยวยูเตียน ทำไมล่ะครับ เสี่ยวยูเตียนตกใจไม่บอกที่จะถ่ายต่อ เมื่อวานยกเลิกแผนการถ่ายทำไปแล้ววันนี้ก็ยกเลิกอีกแล้ว เพิ่งจะเริ่มถ่ายก็มีเรื่องติดต่อกันมันก็จะโชคดีเลย นายถ่ายต่อได้ไหม ผมจำได้ครับพี่เสี่ยหลาน เสี่ยหลานไม่ต้องบังคับเสี่ยวยูเตียนแบบนั้นสิ เรื่องเมื่อกี้มันอันตรายมากเลยนะถึงว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ดึงสติกลับมาไม่ได้แล้วเป็นเด็กด้วย ก็แค่พี่เสี่ยหลานอยู่ด้วยผมก็ไม่กลัวแล้วผมจะถ่ายต่อ ฮะ ดีกับนายไม่มีอะไรดีเลยจริงๆไอเด็กอกตัญญู จากที่เก้าตอนที่สี่ครั้งที่หนึ่ง Action ฟุบ ตุบ ผ่าน เหนื่อยกันแล้วล่ะทุกคน จากปีกล้องของเจยูเตียนนี่เป็นอ่างเปาที่ปู่มอบให้ได้ อ่า เป็นอะไรไป คุณปู่เลยผมไม่อยากได้อ่างเปา ผมอยากให้อยู่ในกองต่ออีกสักสองสามวันได้ไหมครับ บอกปู่มาสิว่าทำไมนายไม่อยากกลับ ผมไม่อยากจากพี่เสี่ยหลันไป ผมยังต้องเรียนโยโย่กับพี่เสี่ยหลันครับ